มาวันนี้เราก็จะมาเล่น ปลาหมึก ออกของโรมพร้อม ป่า เอาไปเกรียนป่าฝ่ายตรงข้ามนะ ว่ามันจะ work ไหมลองดู อันนี้ก็ ไป เวทป่าฝ่ายตรงข้ามไปเวทแดงแล้วเนี่ยดู ถ้ามันมาแดงก็ อย่าเพิ่งเวทแต่มันไม่มาแดงก็เวทเลย อันนี้ก็อย่าเพิ่งอัพ ตรง skill เราไป ตีก่อนเลย ตีไปสักแป๊บก่อน อันนี้ ป่ามันน่าจะไม่อยู่แดงนะน่าจะฟาร์มฟ้าอยู่ อันนี้เราก็ตีเลย ตีนานหน่อยเราแทง ไอ้ตรง skill ก็อย่าเพิ่งอัพนะรอเผื่อมีฝ่ายตรงข้ามมา แล้วก็จะได้อัพแล้วก็ กระโดดหนีได้ไงแต่อันนี้ไม่มาก็อัพเลย อัพปุ๊บมาปั๊บนะอันนี้ <laughs> แล้วตีสู้มันเลยเผื่อยังไงเราก็ต้องได้อะเนี่ย ได้ปุ๊บแล้วก็หนีเลย ไวโอ วิ่งเข้ามาไล่ไล่อะ แล้วก็ จุบจุบก่อนจุบก่อน กระโดดหนีกันโอ้โหเกือบตายฟิกไวโอ flicker มานะอันนี้ไวโอ flicker มาดีให้วิลามา ค้ำให้มันไม่กล้ามาอันนี้ก็กลับบ้านเลย เพราะ จะตายละ ดูแล้วไฟยังก็ ยัง ไม่ถอยไปแล้วก็ เข้าไปบวกต่อ อันนี้ซื้อ ของผิดมาอันนึง ก็เลยไม่อยากขาย อันนี้ก็เข้าไฟต่อ โตโลนี่ก็ถึกอย่างนั้นดีนะเซลฟิตมาช่วยไม่งั้นไม่ตายนะเนี่ย <laughs> เหลือ ยิง ไฟนี่ก็เกือบล่มกันนะ อันนี้เราก็ยิงเคลียร์คลิปไปก่อน เนี่ยไม่ต้องไปโดนฮีโร่อันนี้ ให้มันตีเราไปก่อน เลื่อนนั้นเราน้อยเราก็ค่อยหนีงั้น นี่เราก็ เดินไป <coughs> ช่วยบ้างเพิ่งกลับแบบว่าเลือดยังพอมีอยู่ได้อยู่ อันนี้สร้างโล่ให้เพื่อนก่อน ถ้าเราเจอเมจตัวนี้เราก็ต้องออกล้างนะ เนี่ยแหละช่วยค้ำเซลฟิตก่อน อันนี้สร้างโล่ให้วีล่าเนี่ย ปลาหมึกนี่โหดอยู่นะ เอามาล้มนี่โหดอยู่นะแบบสร้างโล่ได้เรื่อยๆอ่ะ อันนี้เห็นไหมซื้อของผิดมาอันนึง <laughs> อันนี้ซื้อของผิดอันนึง ซื้อล้าง ไอ้ฟาร์มนี่ออกแค่อันแรกก็พอนะ เอาไว้ออกของลมเต็มก่อนแล้วค่อยเอามาออกฟาร์มต่อ หรือถ้าเดินช้าเกินก็ออกรองเท้าไปก่อน ขับ แก้ขัดไปก่อน ถ้าเดินช้า นี่ซิว อันนี้ซานินมาเปิด ulti ใส่เลยอันนี้มัน เห็นหรือไม่เห็นเราก็ไม่รู้นะ แต่เดินมาโง่อย่างนี้ก็แตก ไอ้ ตรงนี้นี่ ความจริง ไม่น่าเข้านะตรงนี้ เราไม่น่าเข้าเพราะ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นร่างเล็กเลยไงกระโดดไปสร้างเกาะให้เพื่อนไงแต่ ต่อให้ไปสร้างเกาะก็ไม่น่าเข้านะตรงนี้มัน พลาดเองตรงนี้มั้ง เราพลาดเอง <coughs> อันนี้ซื้อได้ <coughs> อันนี้เราก็วิ่งไปช่วยเพื่อนต่อ อันนี้มันเข้ามาลึกเกิน มันเข้ามาลึกเกิน ไอ้นี่มันรอดได้ <laughs> เกิดไอ้ตรงนี้ก็ ดีเพื่อนมาถมเยอะหน่อย อันนี้ดูทรงแล้ว ถ้า เวทเยอะกว่านี้ในป่ามันนี่ก็ ไม่น่าได้ตังค์เยอะนะแต่ อันนี้เขาไม่ค่อยได้เวทเท่าไหร่แต่ก็เวทอยู่บ้างอ่ะ อันนี้เราก็วิ่งมาตีคลิปเลย ตีคลิปไม่ต้องข้าม ตีเลยไม่ต้องสนมันเนี่ยเอาคลิปให้ง่ายกัน <laughs> เพราะไงเราก็ต้องได้อยู่แล้วเพราะมันมีอะไรไว้ skill ป่าเนี่ย จำชื่อไม่ได้ อันนี้แล้วก็เคลียร์กลางก่อน ไปเรื่อยๆแล้วก็ ไปเวฟป่าต่อแต่ โตโลมาค้ำไว้ละโตโลมันรู้ทางแล้ว สร้างโล่ให้ อะไร carry ของเราแล้วเปิด นี่ก็ทีมเรายังไม่มาเพิ่งเข้าเอาในทีมมาเริ่มมาแล้วเราก็เข้าไปเลยเข้าแบบไปเปิดเป็นตัวเปิดให้ทีมเราเลยเนี่ย อันนี้ พอดีไม่มีล้างก็เลยล้างเพื่อนไม่ได้นะแตกเลยเพื่อน อันนี้ก็ เกิดได้แล้วแต่มันจุบเกิน หลบกระโดดหลบไป จะไปสร้างโล่ให้เพื่อนแต่ เพื่อนกระโดดหลบของเราอีก มาอันนี้ก็สร้างอันนี้ก็ซื้อ ของฟาร์ม ได้ละ ถ้าซื้อมาแล้วก็ถ้าเราเวฟไปเรื่อยๆนี่ เราก็น่าจะได้ แบบเลือดโคตรเยอะเลยนะแต่ ไม่ค่อยได้เวฟป่ามันอะไร อันนี้ก็ดูจากแผนที่แล้วก็ป่ามันตายแล้วก็มันอยู่บนสามมันก็ไม่น่าจะมาข้างล่างนี่แหละเราก็เลยไปเวฟป่าแม่งเลยไม่ต้องวัดกลับบ้าน อันนี้ก็ ค่อยๆแบบตัวเรามันตัวตี มันแทงไงเนาะ ตีก็ ทรมานหน่อย <laughs> อยู่ตีคลิปนี่ นานหน่อย แต่ถ้าเราได้ของป่านี่ก็ไหวละ อันนี้เรา เดินล่อมันกัน เนี่ยมันร้อนละเห็นไหมมันร้อนละเราได้ป่ามันร้อนละ เข้ามาเจอไอรีอีก ตรงนี้เดินติดกำแพง แล้วก็มาเคลียร์คลิปต่อ เอาอะไรสเต็ปป่า เอาเก็บอะไรวะ เขาเรียกว่าเก็บ ค่าป่านั่นน่ะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกไง นี่ก็วับกลับบ้านมาเพิ่มเลือดกัน นี่เราก็วิ่งไปช่วยฮายาเตะ เพราะฮายาเตะอยู่ตัวเดียวนานละ ไปโตโร่มาดัก ตรงนี้ดีมันมีล้าง แต่ทาร่านะ วีล่าเกือบแตก แต่เราก็วิ่งล้วงไบโอแล้วเนี่ย เพราะมันไม่มีใครมาสนใจเราไง เราก็ล้วงไบโอแม่งเลย เอาให้ได้เลยเนี่ย ตัวเรามันจะตีเบาเบาหน่อย เนี่ย ตัวเมจมันก็ใกล้แตกแต่ไม่มี เมจมันไปล้วงแครี่เราอะไรเงี้ย เราก็ไปล้วงเลย ไม่ว่าจะมาเอาเมจแต่เมจมันกลับบ้านทันอะ เราไปเคลียร์คลิปบนก่อนนะนี่ เคลียร์คลิปบน นี่ได้อะไรวะ ความฟานละ นี่ก็ถึกขึ้นละ ไบโอยิงไม่เข้าแล้วนี่ ถ้าไบโอของไม่เกิดนะ ยิงไม่เข้าละ นี่แล้วก็ซื้อแบบกันเนี่ย ไอตัวเมจของฝ่ายตรงข้าม แบบเด้งเลือดด้วย อันนี้ไบโอ ไบโอเนี่ย จับไบโอเลย นี่ก็ ความจริงว่าจะเปิดอัลติใส่ไบโอในบอมนะ แต่ว่าดูท่าทางเพื่อนไม่น่าเข้ามันก็เลยมาไล่โตโร่แทนดีกว่าเลย ตอดเลือดมันไป ไม่ได้ฆ่ามัน ฆ่ายังไงไม่ได้หรอก แต่เข้ามาตอดมาได้ นี่แล้วก็เคลียร์คลิปให้หมด เวลาว่างเคลียร์ให้หมด นี่เราเปิดเอาไบโอเลย แต่เพื่อนไม่ซ้อนไง อันนี้เพื่อนไม่ซ้อน เราก็ซ่อเข้าเอาไบโอคนเดียว เพื่อนไม่มาก็หนีดีกว่า <laughs> มาก็เลยหนี เนี่ย ยืนรอเพื่อน <laughs> ยืนรอแบบกวนตีนเพื่อนข้าง กระโดดสนิทฟาดพอดี แต่ตรงนี้ไม่มีล้างเพื่อนโดนยกหลายตัวเลย นี่ก็โดดเอา โอ้ ทีมเราก็เก็บหมดเหมือนกันเนี่ย นี่ก็มาตีคลิปต่อ เพราะจริงไปเอาป้อมก็ได้ แต่อยากได้สเต็ปเด้งเลือดไง เอาเลือดขึ้นเยอะๆ <laughs> สร้างโล่ให้เพื่อนแป๊บ นี่เราก็ถอยไปเก็บปลา ถ้าเราเวทต้นเกมเยอะๆนะก็น่าจะโกงอยู่อะ แต่อันนี้เราก็ไม่ค่อยเวทป่าขนาด อันนี้ไม่เวทป่านะ เดี๋ยว ตังค์ฝ่ายตรงข้ามยังน้อยเลย เคลียร์คลิป เก็บ เนี่ยเห็นไหม ซื้อทอยมากันเมจฝ่ายตรงข้ามอย่างเดียว เพราะคิดดูแล้ว แครี่ฝั่งมันกับซานินมันไม่เกิดไง ก็เลยไม่ต้องซื้อกันเนี่ย กายภาพ ซื้อกันเมจอย่างเดียว นี่ก็ไล่ตีเมจมันเลย เมจมันใช้สกิลหนึ่งหนีไปฝั่งนี้ อันนี้มันสกิลหนึ่งหมดแล้ว เราก็ไล่เลย ฆ่ามันเลย แต่เสียดายเราดาเมจไม่มีไง ต้องให้เพื่อนซ้อนตลอดอะ ถ้าเราเล่นหมึกเนี่ย ต้องให้เพื่อนซ้อนมาตลอด เพื่อนไม่ซ้อนก็ฆ่าไม่ได้ แค่นั้นอะ นี่ว่าจะยืนแทงป้อม แต่ดูแล้วคลิปอยู่ไกลเกิน ก็เลยช่างเลย <laughs> วิ่งออกเนี่ย ชนะละ มา ชนะแล้ว เกรียนอยู่นะ อันนี้เห็นไหม เวโอยิงไม่เข้าเลยไหม <laughs> เนี่ยแปลงร่างจะเอาเวโอซะหน่อย แต่ป้อมแตกก่อน ก็เอาเรื่องอยู่ แบบปลาหมึก แต่ความจริงนี่ถ้าเล่นอย่างนี้เลยเอาแบบเอาไปออฟดีกว่า แต่ออฟนี่เอาไปสู้ใครไม่ได้เลยนะ งั้นก็ได้ที่สอง ได้เหรียญซัพพอร์ตเลย <laughs> ได้ไปงงๆ แต่ก็เกรียนอยู่ไง เนี่ยเห็นไหมดูซานิสฝ่ายตรงข้าม แบบสุดท้าย อันดับสุดท้าย แล้วฟาร์มก็ไม่ ตังค์ก็น้อยจัด เนี่ยเห็นไหม ความเสียหายก็ 10% <laughs> ซานิสนี่ไม่ได้ทำอะไรเลย ของก็สองชิ้น เออ